ครับผมพี่น้องสวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วเช่นเคยครับมื้อนี้ ได้ของฝากมาให้พ่อคุณพ่อจิมครับ
หาอุปกรณ์กันเด้อ
นี่ครับนกเฉลยที่ต่อได้มื้อนั้นที่ว่าเป็นนกเขาเจ้าปล่อยมาหรือนกหลุดมาครับที่ว่า มันถืก ถืกบ่วงนะครับถืกบ่วงแล้วที่ว่ามันเป็นนกหางหักกับพี่น้องตัวที่ เมื่อที่ว่าได้สองแต้มมื้อนั้นก็ ก็เลยเอาตัวที่สองครับแต้มที่สองมาให้คุณพ่อจิมเลี้ยงครับเพราะว่า เอามา ทิมไว้พี่น้องเอามาทิมไว้นี่นะครับน้ำคุณพ่อเพิ่งแต่มันขึ้นบ่ขึ้นก็ปล่อยปลา คันมันขึ้นก็ เล่นดีข้างในก็ ไปว่ากันครับนกไม้อยู่ครับนี่ยังบ่ทันขันดอก นี่ครับ ไปใส่นอเจ้าของเฮียนเนี่ย นะครับ มาฮอดเตรียมกรงเตรียม เอียงไว้ถ่าย่างดี เตรียมกรงไว้ย่างดีเบิ่ง กรงก็เตรียมไว้แล้วก็แม่นเอียงเนี่ย น่าจะเป็น มันหรืออย่างนี้นะครับพี่น้องเดี๋ยว เจ้าของไปทางไหนเนี่ย เดี๋ยวรอก่อนครับพี่น้อง เห็นแต่เตรียมกรงกับเตรียม อันนี้ไว้ถ่าย่างดี ขนบัดบายูครับบัดนี้ อืม เดี๋ยวให้เรามาเบิ่งเอาก่อนครับพี่น้อง บอ นั่นนะแต่เราโดกปีกออก บ่เอาใส่เลยดอกให้คุณพ่อเอามาเอาใส่กรงเอง นะครับ มันอหย่างแน่บุเนี่ย แล้วเตรียมไว้ให้ละคิดว่า เดี๋ยว รอเราออกมาเบิ่งก่อนครับพี่น้อง เอามาแล้วมันอหย่างน่ะได้หยังมาน่ะ ได้หยังมาอีก
นี่ มีจาน
เอามาหยัง
มีถ้วย มาใส่กันที่บอกวิธีกัน
อย่างโอ้เอาเอาสวัสดีพี่น้องก่อนเอาพ่อจิมสวัสดีครับ
อาหารนก อ่า
เอา
อ้าวสวัสดีครับ
เอาเอามามาเทียนยังไงเบิ้ง
เดี๋ยวมาใส่เสียกันไหมใส่เสียกันไหม
ถือมายังไงเนี่ย โอ้ยว่าว่าใส่ก็ได้ดอก
ไม่ใส่จะมันคือๆนี่ไหม
โอ้เอาอยากใส่เสียพ่อพี่น้องเอา
เออเออ
ใส่เสียไรลงคลิป
เสียไร
โอ้ยเนาะ เอาใส่ให้พี่น้องเบิ้งเลยล่ะ
เออ
บ่ได้ อิหยังดอกเขา
นี่นี่ เมื่อนี้พ่อกินนี่ข้าวดีที่บ่บอก
ว่า
ชมรมนกเขาน้อยนกเขาใหญ่ทั้งหลาย
เป็นหยัง
ที่ว่ากดไลค์กดแชร์มา
เออ
มาให้กำลังใจ พ่อให้กินบัดนี้พ่อให้กินไปบอกสูตรยาดีของนกเขาน้อยนกเขาใหญ่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้าสูตรเอานกไปก่อนเบิ้งก่อนนะเบิ้งเอานกก่อนเนี่ยเอออันดับแรกเนี่ย
อืมผ่านอยู่
พันก็เอาไว้เถอะล่ะเอาใส่กรงไว้
เออผ่านอยู่
เอา ดกปีกออกป่ะน่ะ
นะ
ดกออกแน่มันดิ้นวะเอาบ่ดกเตะ
บ่บ่หลบดอก เออบ่หลบ
เอาแล้วแต่คุณพ่อที่เฮ็ดเอาแล้วเอามาให้แล้วอ่ะ
อืมบ่หลบ
ออกซะล่ะ
อืม
ออกเด้อ
บ่ออก บ่ทันหลบจากปีกนั่นบ่
บ่ว่าท่านดกจากเสร็จเลยได้มา ตัวใดบ่ดีก็ปล่อยเลยเด้มันจังสิมีโอกาสบินขึ้นอิสระ
อืม
ตัวใดดีก็เอาไว้
อืม เท้าใหญ่
เป็นไดกีดขาเบิ่งกีดขา
เจ็ดขาแตก
กีดขาแตกครับพี่น้องทั้งนี้
แตกที่ขาแตกที่ปอก
อืม ทั้งนี้แตกสี่ทั้งนี้แตกสองแตกหนึ่ง
บด ติด แตกหนึ่ง นับว่าคู่กัน
เห็นปะแตกสองเออ
ก้อยอืม สองก้อย
อืมทั้งนี้แตกสองทั้งนี้แตก
ก้อย ก้อยแตก ก้อยแตกสอง มือแตกสอง อืม
เอาเกียดขา
ขนข้าม
เป็นไง
ขนข้ามน้ำบ่ผ่าน ผ่าน
โอ้เนี่ย
นี่ขนข้ามนี่คือขนเฉลยเขา
อืมเนี่ย
ขนคนเรียกเฉลยขนข้ามอืมนี่ขนหุ่ม
เนี่ย สีค้ำเนี่ยเนาะ
เออสีข้ามนี่หุ่มคนคือขนเฉลยเขาเรียกเฉลย
อืม
มานี่ จบ ปากตุ้มมะลิ ปากเป็นปากตุ้มมะลิ
อืม
ตา ตาบักพริกกำลังจะสุกครับผม
โอ้
ตา ไม่แดง
อืม
ไม่ค้ำ ตาบักพริกกำลังสิเริ่มสุกกำลังเริ่มเพิ่ม
โอ้ เอาเอาเอาไว้ก่อน เบิ่งหยังอีกวันเนี่ยมีหมองเบิ่งอีก
เลย เลย
เฉลยบ่หลาย
เลย อุ้ยเยอะเลย
โอ้นี่ดิ
โอ้เยอะเลยเลยเยอะ
อืมมีอยู่เอามันสิเป็นว่าเป็นก็ข้างว่ากัน
จ้ะบ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยนแล้วแต่ว่ากัน
นี่นะหมูหมูหางมันหักตะกี้มันหัก
อืม
มันว่าหักหลายปานนี้ดอกตอนผมต่อได้แรกๆนั่น
อืมอืม
นี่เดี๋ยวมันเพิ่งกำลังอยู่ออกเอา
อืมอ่ะอ่ะ
ปล่อยเขากรุงก่อนพี่น้อง
เก็บเออ
โอ้นี่ครับเอามา เอามาให้เอามาฝากให้เลี้ยงซื่อๆแหละครับให้เลยแหละครับว่ามันให้ฝากดอกก็คือเอามาให้คุณพ่อเลี้ยงซื่อๆแหละครับ
ใช่เอามาให้เออ
ก็นกนี่แหละครับต่อได้
มานี่
บาทนี้อีหยังบาทเนี่ย
นี่อ่า
มาเบิ้ง
หวัดดีกันไหมก่อน
เอาเอาสวัสดีอีกรอบเอาสวัสดีครับเอา
อ่ะหวัดดีครับหวัดดีครับ ชาวชมนกนกเขาเล็กนกเขาใหญ่ทั้งหลายเมื่อนี้พ่อจิมมีข้าวดีมาบอก
อ่า บอกว่า
ที่น้ำน้ำอาหารนกเขาใหญ่นกเขาน้อยที่ว่ากินแล้วคึกบ่ลง หาวบ่ลงจิกฮอดคนที่เสื่องฮอดมือ
อืม
ถือไปถือไปปั๊บ ออกจากบ้านไปคึกขันไปน้ำเลยบัดนี้พ่อ้ยายจิมที่บอกสูตรวิธีการเออ
โอ เอาครับบาทเนี่ยมาชมกันครับ
อันนี้ขั้นแรกเนาะ
ครับ
อันนี้ขั้นแรก นี่เดี๋ยว อันนี้ขั้นแรกนี้
อันนี้ยัง
กินอันนี้จอมปลวก จอมปลวกน้อยที่เขาให้นกคุม
อ่า
ครับผม
กับอย่างเนี้ย
นี่ จอมปลวกน้อยที่หอยนกขุมบัดนี้เขากวนมา
ครับ
กวนมาสดๆร้อนๆกวนมาปั๊บบางนี้เขาก็มาดังไฟก่อมันง่ายขึ้นบัดนี้เขามาเผา
อ่า
พอเผาใหม่เบิดแล้วบัดนี้หัวใหม่เบิดแล้วบัดนี้เขาเอามาออกเอามาออกวางไว้
ครับ
ออกวางไว้แล้วบัดนี้เขาก็ต้มน้ำยาขนมจีนเขา
อ๋อ
ต้มน้ำยาขนมจีนเนาะน้ำยาปลาด้วยครับเด้อ
ครับ
น้ำยาปลาน้ำยาปลานี่ต้องมีขิงมีข่ามีตะไคร้มีใบมะกรูดกระเทียมหอมแล้วแต่เขาจะปรุงเอา
สูรสน้ำปลาปลาแดกครบเบิด
ชูรสปลาปลาแดกพร้อมเพราะว่าเขาเฮ็ดกินนะไว้เขาเฮ็ดกินบานี่เพราะมันสุกได้ที่เดือดได้ที่แล้วบางนี้เขา
โอ้ โอ้
น้ำยาปลาเขาเนี่ยมันลาดใส่หัวปวกที่เขามัน
โอ
เขาดัง้ไฟใส่แล้วบางนี้มันใหม่เบิดแล้วที่แดงๆอยู่น่ะ
โอ้
บางนี้เขามา
เอามามอดนี่บ่
เออเอามาหมอดเอาหัวปวกเขาใส่ภาชนะที่ว่ามัน
อื ม
ที่ว่าทนความร้อนได้บัดนี้เขาก็น้ำยาขนมจีนราด
ครับ
ราดราดแล้วบัดนี้ราดแล้วบัดนี้ พอมันมันราดแล้วบัดนี้มันดับได้ที่แล้วเขาไปตากได้ไปแดดหนึ่ง
อืม
ได้แดดหนึ่งบัดนี้เขาก็มาบด เขามาบดบดใส่ภาชนะใส่จานนี่ใส่ซ้ำหรือว่าใส่กะละมังใส่หยังมานี่ไปตากแดดอีกสามแดดให้มันแห้งหรือสองแดดให้มันแห้งแล้วเขาก็มาเก็บไว้ในภาชนะที่ว่าเขาจะให้นกเขา
โอ้ อืม ครับ อืมอันนี้พร้อมพร้อมให้ไปเนี่ยตัวเนี่ย
บัดนี้ อ่ะตัวนี้พร้อมให้
ใส่ครับ
นี่อันนี้พร้อมให้
เอามาเบิ่งพี่น้อง
นี่พร้อมให้
โอ้
พร้อมให้ ถ้าเซียนนกทั้งหลายเอาไปลองทดสอบดูเออ
ไปลองเห็ดคือยังคุณพ่อว่าเบิ่งเนาะครับเนาะบ่เสียหาย
จ้าแมน แมนบ่เสียหาย
บ่ตายแท้ตัวกินแล้วอ่ะโอ
บ่บ่ตาย้ เนาะ แต่ว่าการเฮ็ดน้ำยาขนมจีนต้องหนึ่งต้องเบิ่งว่าต้องชิมว่ามันจางหรือมันเข้มเข้มไหนก็บ่ดีจางไหนก็บ่ดีเอาพอดีว่าเฮากินได้
โอ้ ก็เฮ็ด ความหมายคือเฮ็ดแซ่บๆแล้วเนาะเฮ็ดแซ่บเฮากินนั่นแหละว่าติ
เออเฮ็ดแซ่บๆเฮากินได้เฮากินเฮาเฮ็ดกินเนาะ
อืมเอาครับนี่คืออันแรกครับ
เออ อันนี้อันแรกเนาะ
อันนี้แรกเอาอันต่อไปบัดเนี่ย
อันนี้แรก ผ่านไป อันนี้ อันนี้นี่คือ ตามบ้านนอกเขา ตามบ้านนอกเขาสิหาได้ดิ
อืม
ตามบ้านนอกเขาสิหาได้ดิ
แม่นยังบัดเนี่ย
อันนี้คือ เหยียดทุ่งนา นี่
เอียด
เหยียดตามทุ่งนา
โอ
นี่
้
ขั้นแรกนี่ เหยียดตามทุ่งนานี่ขั้นแรกเขาสิไปเอาเขาต้องไปเบิ่งว่าเขาต้องไปสังเกตเบิ่งว่าเหยียดมองนั้นนกนกมันสิลงมากินบ่
โอ้
มันจะมีนกเขา นกเขาไฟเขาจะว่า
เขาชวา นก
นกเขาใหญ่
นกเอี้ยงนกพิราบมั้เนี่ยโอ
นกเอี้ยงนกพิราบลงมากิน้
สังเกตเบิ่งหมู่นี่
เออเขาต้องไปสังเกตเบิ่งเขาต้องไปนั่งสังเกตเบิ่งเออถ้ามันลงมากินตัวนั้นลงมากินตัวนี้ลงมากินเมื่อหลังมันไปจอบเบิ่งอีกมันลงมากินอีกแสดงว่าเหยียดมองนี้นกกินแล้วมันจะหาวมันจะคึก
โอ้ อันนี้คือคุณอันนี้
สามารถเทียบท้ายท้องได้
อันนี้ก่อนไปเอาคุณพ่อไปสังเกตแล้วว่าท่อมองเนี่ย
ไปสังเกตแล้วไปเบิ่งสองมือสามมือแล้วเลยเอามาเนาะ
โอ้ครับ
เลยเอามา
ใส่นี่เอามาเบิ้งครับอันนี้เอามาเบิ้ง
นี่นี่เอามา นี่เอามาเบิ่งนี่เหยียดตามทุ่งนา
โอ้เหยียดทุ่งนานี่นะเฮาเนาะพ่อ
นี่เหยียดทุ่งนา
มองที่ว่าต้นเขาสิตายจักน้อยนั่นบ่โอ้
เออต้นเขาสิตายจักหน่อยแต่ว่าต้องไปเบิ่งเออต้องไปเบิ่งว่ามองมองเลื่อนเอียนนี่เขามีขยาขยาบ่มีปุ๋ยบ่มีสารเคมีบ่ต้องต้องไปเบิ่งอีกดิ
แต่ว่านกบัดลงกินบัดเนี่ย โอ้แม่นครับ แม่นครับเพราะว่าอยู่ขี้ดินถ้าจะว่า
เอออยู่ที่ดินลังเทียมีสารเคมีมาปน
ลังหม่อง ลังหม่องที่ว่า
เออ
เพิ่นสีดหญ้าตายเลี้ยงอ้อยๆเฮาสิว่าดินเอียดบ่แม่น
เออ เออบ่แมน
โอ้ยอันนี้คืออันนั้นคือยาฆ่าหญ้าเนาะครับเนาะ
เออ อันนั้นคือยาขยาแล้วบางนี้นะ
โอ้บ่ได้บ่ได้
นานาทุ่งนาที่ว่ามันมีเอียดนี่ก็ต้องไปเบิ่งว่านาทุ่งนั่นเขาสิเขาสิฉีดยาฆ่าหญ้าบ่เอ้อ
โอ เฮาก็ต้องเบิ่งคือกัน
บางนี่เขาสิฉีดยาคุมหญ้าบ่
อืม
บางนี่เขาสิใส่ปุ๋ยบ่มองจังซั่นเขาต้องไปสังเกตเบิ่ง
แต่ว่าถ้าสิให้ดีต้องเอียดธรรมชาติโอ้
เออ ต้องถามเขาต้องถามเขาดิเออก่อนเขาสิไปเอาต้องถามมาเจ้าของนะเออต้องระวังเออ
โอ้ ต้องระวังเนาะพ่อเนาะระวังขอนี่คือมันมียามันมันอันตรายเนาะพ่อเนาะ
คือว่าเฮามาแล้วบางนี่อันตรายก็ว่าเฮานกเขากินแล้วนี่เกิดมาเขาบ่รู้จักบ่ถามเจ้าของนามันจะเป็นอันตรายเนาะ
โอ้ อืมแต่ว่า อันตัวนี้ที่พ่อไปเบิ่งคือหนึ่งเพิ่นบ่ได้ฉีดยา
บ่
แล้วนกก็หลงกินหลาย
นกกินหลาย
โอ้นี่คือคุณพ่อไปสังเกตมาแล้วนะครับ
กินแล้วแล้วบางนี่จะกินแล้วมันจะกินแล้วเบิ่งมันกินแล้วมันขึ้นไปต้นไม้แล้วบางนี่มันจะคู่ใส่กันบ่
อื
แล้วมันจะขันบ่แล้วพอจึงไปสังเกตเบิ่งว่ามันพอตัวนั้นดีบินบินมากินปั๊บพวกก็ไม่มันกินปั๊บ
ม มันหวงจังซี่ป่ะ
โอ้ ฮะ
มันหวงนี่เด้
บอกความหมายว่ามันกินแล้วมันกินมีมีกิริยาแบบใดเองสินะ
โอ้กินแล้วหาวบ่จังซี่
มันสิหาวบ่นะบัดนี้แล้วจะสังเกตเบิ่งว่ามันกินแล้วมันบินขึ้นแล้วบางนี่ตัวแม่คือตัวผู้บินไปก่อนปั๊บตัวผู้จะกินมาหลายดิเออบินขึ้นมาปั๊บบัดนี้ตัวแม่บินน้ำก้นเด้บินน้ำก้นปั๊บบัดนี้พอตัวแม่บินเข้าไป
อืม ครับ อืม
ใกล้มันปั๊บนี่มันสิคูจนจน
โอ
จนจน้คูแล้วที่ ที่ที่เกี่ยวพระราชสีตัวแม่นี่แสดงว่า
อืม
เอียดมองนี้ เป็นวิตามินที่ว่านกกิน้แล้วคึก
โอ
สามารถที่ว่า
นี่นะครับ
เลี้ยงนกเลี้ยงนกเพาะขายให้กินนี่ที่ดีมากเนาะ
อืม ครับเอามาเนี่ย
อันนี้อันนี้ทานไปเนาะ
อันนี้อันที่สองครับเอาอันต่อไปมาเบิ่งเห็นเตรียมไว้สามสี่อันพุ่นละพี่น้องคุณพ่อเตรียมไว้ถ่าจังเป็นอิหยังหมูว่าที่เอาไว้ให้
อันนี้ขั้นที่สาม อันนี้ขั้นที่สามเนาะ ขั้นที่สาม อันนี้ขั้นที่สามอันนี้จะลึกสักหน่อย
อืม
ประมาณหกสิบเมตร
อืม
ดินดินตัวนี้หกสิบเมตร
โอ้คืออีเลิกแต่พอเอามาใส่แล้วมาเบิ่ง
ดินตัวนี้พอไปสรรหามาได้ ความลึกของมันหกสิบเมตรความลึกของดินน่ะ
เขาโกยขึ้นมาเตี่ย
คือว่าง่ายๆว่า เขาไปเจาะน้ำ
โอ
ตาม้ทุ่งนาเจาะน้ำอันแสง พลังแสงอาทิตย์
โอ้ครับเอา
นี่ เขาต้องไปเรียกเบิ่งว่า
โอ้พี่น้องอันนี้สี
มันจะมีดินแดงไหม
แดงครับ
เออถ้ามีดินแดงดินแดงปนทรายไหม
โอ้แดง
ถ้ามีดินแดงปนทรายนี่นกเรานกเขากินแล้วน่ะมันจะมีแห้งท้อง
มันเย็นท้องจังซี่ป่ะ
แล้ว มันเย็นท้องเย็นท้องแล้วทำให้นกเขานี่แข็งแรง
อืม อืมนี่ครับ
เดี๋ยวแล้วบางทีมันจะทำให้นกเขานี่ทายง่าย
โอ
ทำให้นกเขาสุขภาพดีแข็งแรงพร้อมที่ถ้าเป็นนกต่อนี่พร้อมที่จะต่อได้
้
ต่อไป
ดินที่เขาจ้อน้ำนี่ที่พ่อ
เออดินจะพอต่อน้ำนี่
โอ้
คือว่าที่ว่าพ่อไปเอาเนี่ยความลึกของมันหกสิบเมตร
เขาจ้อมา
เออเขาเจาะบางนี่
เขาจ้อขึ้นมา
ห้าสิบเมตรนี่มันจะพ่อดาดพ่อดาดดาดหิน
อืม อืม
ดาดหินสีเหลืองแล้วไม่ลงไปฮอดหกสิบเมตรนี่มันจะพ่อดินตัวนี้
โอ้
เนาะพ่อดินตัวนี้พ่อดินตัวนี้แล้วมึงนี่พ่นดินตัวนี้ปั๊บก็คือมีน้ำ
นี่นะ
คือไปพ่อไปพ่อแรงน้ำมันเนาะ
โอ้ครับ
คือดินตัวนี้เย็นเด้คำเบิ้งอย่างลูกมันจะเย็นเจี๊ยบเล้ย
โอ ดินมันซุ่มตลอดเลยเนาะพ่อเนาะ
เออซุ่มตลอดแล้วเย็นเจี๊ยบเลยซุ่มตลอดเนาะ
นี่ครับมันเป็นดินทรายแดงเอา
ความดินมัน เป็นชายแดง้
โอ นี่ครับเอาเปรียบ
ถ้า
เอาเปรียบเทียบใส่กันน่ะสีมันคนละอันเลยพี่น้อง
เออเปรียบเทียบ มีคนละอันเนี่ย นี่คนละอัน
โอ้นี่ครับ
อันนี้เอียดทุ่งนา
อันนี้เอียดทุ่งนา
อันนี้ อันนี้ดิน
โอ
ทราย ท้รายบนพื้นเขาบอกทรายบนพื้น
ดินจ่อน้ำเนาะพ่อเนาะ
เออดินเจาะน้ำ
ว่าง่ายคือว่า
สำหรับที่ว่านกกินแล้วนี่ทำให้ย่อยง่าย
อืม
แล้วก็ ร่างกายที่สมบูรณ์กินแล้วแบบคล้ายๆกับเขากินยา
เพราะว่า คือ ครับ
คล้ายๆเขากินยาแอนตาซินเรากินแล้วเย็นท้องสินะ
โอ้ครับ
มันทำให้ร่างกายนกมันหมุนเวียนปกติ
คือ ธรรมศาสตร์นกเขามันก็มากินดินอยู่แล้วเนาะพ่อเนาะแต่ว่าเขาก็คือคล้ายๆว่าเขาหาดินอันอันที่ดีเนาะหาหามาให้เขากินนั่นน่ะว่ายังไงบ่แม่นว่า
จ้าจ้าจ้า จ้าจ้า จ้าจ้า จ้า
บ่แม่นเอามาแต่พืชแต่พื้นเถอะ
บ่บ่
คือ
บ่แม่นว่าบ่มันที่ว่าจากได้เอาไปเลยบ่แม่นต้องไปสังเกตเบิ่งซะก่อนเด้
โอ้ครับ
แล้วอันนี้ก็สังเกตแล้วว่าเออนี่ผ่าน
อืม
อันนี้ก็ทำมาแล้วก็ผ่าน
โอ้สามอย่างผ่านไปอันที่สี่แม่นนี่ยังพ่อบาทเนี่ยอันเนี่ยให้สัมให้สัมภาษณ์เบิ่งมันมีหยังคือเป็นจังซี่
นี่ อย่างผ่าน อันที่ที่นี่คือว่า เอออยากให้ ชมรมนกเขาน้อยนกเขาใหญ่เฮา ที่ว่าชอบเลี้ยงนกเขาเลี้ยงบ่ต่อก็จริงหรือว่าเลี้ยงต่อก็จริงเลี้ยงสวยงามก็จริง
อ่า
อยากให้เบิ่งว่าการปรุงอาหารมันมีอย่างไงนี่ นี่ อันนี้คือหัวมันสำปะหลังเฮา
โอ้
เนี่ยตัวหัวมันสำปะหลังเฮามันเก็บมาจากไร่สดๆนี่นี่
นี่ครับเขามา
เฮาเฮา
มันสำปะหลังบ้านเฮาเนี่ยเนาะพ่อเนาะโอ
เออแม่นมันสำปะหลัง้บ้านเฮา
นี่ครับ
เก็บมาจากไร่สดๆแล้วบางนี่เฮามาล้างดีๆแล้วก็ปอกเปียกแล้วก็หั่น ปอกเปียกออกแล้วหั่นหั่นบางๆแล้วก็ไปื
อ ม
ใส่ถาดที่ว่าภาชนะของเฮาใส่ถาดหรือภาชนะของเฮา
ตาก
ตากใหญ่ๆมันตากมันแห้งแห้งตากประมาณสามแดดเพราะเพราะว่าตอนเย็นเขาก็เก็บเอาไว้อย่าให้มันถึงหมอก ตอนเย็นพอตากแล้วปั๊บตอนเย็น
ให้แต่ถึกแต่แดดพอบ่ต้องให้ถึกหมอก
เออหาจะถือแดดเออบัดนี้ บัดนี้เขามาเก็บไว้บัดนี้มื้อหลังเขาไปตากอีก
อืม
มื้อหลังเขาไปตากอีก
จักแดดนี่พ่อ
สามแดด
สามแดด
เออแล้วบัดนี้เขาไปบด เขาไปตำก็ได้หรือว่าใส่ ใส่เครื่องบดแต่ว่าอย่าให้มันละเอียดเกินไปให้มันพอกินได้
อื มครับผม
แล้วมันจะทำให้นกเขาเนี่ยเขานี่
อ่า
สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ห่าวบ่ลง
โอ
หัว้มันนี่คือว่า
ครับ นกไม้นกไม้นกต่อลูกนกกินได้เบิดเนาะพ่อเนาะ
คือว่า ได้เบิดได้เบิดว่าจะเป็นนกเขาเฮาได้เบิดเนาะ
เพราะว่า นี่ครับพี่น้องธรรมศาสตร์นกแถวบ้านเฮานี่มันมันสิลงกินหัวมันอยู่แล้วเนาะพ่อเนาะ
อืม อืมธรรมชาติ เออได้เบิดได้เบิด
ธรรมศาสตร์ของนกเขาครับนกเขาแถวบ้าน
เออแล้วบางนี้มันดี มันดีห่าวบ่ลง
โอ
มันสิ้คึกห่าวบ่ลงเนาะ
คือ
นี่หัวมันตากแห้ง
หลักๆเลยครับหลักๆเลยนกปลาลอย
เออ นกปลาลอยเนาะนกสมบัติปลาลอย
ปลาลอยนี่คือเขาสิบ่ได้กินหัวอาหารเขาสิมีหัวมันกับแค่ข้าวเปียก
เออ เขากินหัวมันเออเออหัวมัน
สองอย่างเท่านั้นเนาะครับเนาะนี่ครับ
เออแมนเออ
คือมันเป็นอาหารของเขาอยู่แล้วครับพี่น้อง
มันเป็นอาหารของเขามันสิลงไปจิกกินเนาะจิกปล่อยจิกเจ้าจิกปล่อยเจ้าจิกบัดนี้เขามาดัดแปลงว่าเขามาเฮ็ดให้มันกินเนาะ
มัน อืมแม่นครับ โอ้บัดนี้เขาเขาเอาไปปั้นไปบดให้มันมูน
เฮ็ดมันกิน เออหาบ่บ่บดก็ได้เขาตำแค่ว่าพอมันแห้งแล้วโคกตำก็ได้ตำเพราะว่าอย่าให้มันละเอียดเกินไป
เอาไปเฮ็ด ให้มันเป็นเม็ดคือจังหัวอาหาร
ให้มันเป็นเม็ดคือเขาตำกับขวา
โอ้นี่ครับประมาณนี้เนาะ
เออนก ลูกนกก็กินได้
อ
เออลืกนกก็กินได้เนาะ
มคูรับ ครับมันเนี่ยครับมันสับปะหลังบ้านเฮานี่นะครับ
อืม
ก็
ลูกนกก็กินได้
เพราะว่าธรรมศาสตร์ของนกป่าลอยคือหนึ่งเขาจะกินข้าวเปียก
อืมนกปลาลอย เขากินข้าวเปียกกับ
สองเขาจะกินหัวมันอยู่แล้วแล้วก็เอียด
หัวมัน นกนกลูกทุ่งนกลูกทุ่งแต่ว่านกลูกผสมยังก็กินได้เบิด
เออ แม่นครับ ครับ
ว่าบ้านนกมาจากภาคไหนก็กินได้เบิด
ครับผม
กินแล้วมันติสุขภาพดีแข็งแรง
อืมคนกินอะไรวะเนี่ย
ได้เออ
<laughs> คนก็กินได้
ก็ว่าวันที่ติดคออันนี้แป้ง
โอ้ครับ
มันเป็นแป้ง
ธรรมศาสตร์ของนกครับข้าเจ้านี่แหละครับ
ยำมันจะติดข้อธรรมชาติของนกนี่ละนั่น
นกก็สิกินดินเนาะพ่อเนาะกินดินกินข้าวเปียกเป็นธรรมเป็นธรรมศาสตร์โอ้นี่ครับ
นี่ จ้าจ้าจ้า นี่ละพ่อจิมกับนี้ จ้าพ่อจิมพ่อจิมกับนี้ของดีๆมาฝาก
อืมนี่
ชมรมนกเขาเฮ้าหัวพี่น้องที่ว่ากดไลค์กดแชร์
ครับ
อืมให้กับพ่อจิมแบบนี้ละพ่อจิมมีอย่างดีๆกับมาฝากนะ
สูตรนี่ก็ สี่อย่างเนาะพ่อเนาะเมื่อนี้มีสี่อย่างกับ
มาฝากนะเออมาสี่อย่างเออ นี่สี่อย่างนี่
อันนี้ก็คือ
อันนี้นั่นคือ
ดินหกสิบ
เออคือดินดินใต้พื้น
เออดินใต้พื้นหกสิบประมาณหกสิบเมตรหรือว่าเลิกก็นั่นหรืออาจจะลังมองอาจจะอืม
หกสิบเมตร หกหกความความลึกหกสิบเมตรความลึกหกสิบเมตรอันนี้ก็ดิน
อืม ดินเอียด
ดินเหยียดตามทุ่งนา
เออเอียดทุ่งนาแล้วก็
อันนี้ก็
ปวกเผาน้ำยาขนมจีนเออ
ดินเออ มีขวกเผาน้ำยาขนมจีน
อืมแล้วก็มันสับปะหลังไอ้ตากแดดสามแดดเนาะพ่อเนาะ
จ้า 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 จ้าจ้าสาม
หรือว่าสี่แดดก็ได้เอาเอาให้แห้ง
สีแดดก็ได้ แห้งก็นี่ก็ได้
เออความหมายคือเอาให้แห้งครับคุณคุณพ่อบอกว่า
จ้าแห้งก็นี่ก็ได้ อันนี้เอาแค่สามแดดเออนี่แค่สามแดด
ว่าจำเป็นต้องสามแดด สี่ก็ได้ห้าก็ได้แล้วแต่อ่า
จ้า จ้าได้เลือกแต่ แต่ว่าย่ายถึงหมอก
โอ้
ครับถึงหมอกแล้วมันจะมีสีเปลี่ยนไปเป็นสีดำ
โอ้บอดีเนาะครับ
มันออกแค่ล้าแล้วมันนกเขากินอาจจะมีอันตราย
โอ้ โอ้
เกิดเป็นท้องร่วงหรือว่าเป็นเป็นบ่หาวเป็นนกอับ
ครับ อืมครับ
บ่เคยขันบ่อยากขันกับมี
โอ้ครับ
มันต้องเฮ็ดตามสูตรเนาะเฮ็ดต้องเฮ็ดตามสูตร
เฮ็ดให้แห้งบ่ให้มีความชื้นเนาะครับเนาะ
เฮ็ดให้แห้ง บ่มีความชื้นแล้วบางนี่
แล้วก็ไปตำแล้วก็ให้
พอพอพอตกที่โมงปั๊บเราต้องเก็บมาไว้ในที่
โอ้ครับ
บ่มีหมอก
อืมครับ
พอตอนเช้าขึ้นมาหนึ่งหนึ่งโมงเช้าเขาจะเอาไปตาก
อ๋อครับ
แล้วบางนี่ผิวมันจะสวย
โอ
เนี่ย้ผิวมันจะงามแล้วบางนี่นกเขากินที่บ่เปลี่ยนจะลายเห็นบ่
ครับผม ครับ
บ่ มันมันสิบ่มีเชื้อราแล้วมันจะขาวบริสุทธิ์
อืมครับ
แล้วมันจะหอม น้ำมันจะหอม
ใส่ให้ดมบ้างไหมนะ
เออมันจะหอม
เออ
มันจะหอมหนากินเนี่ย
หอมละเออครับ
เออหอมหนากินแล้วเพราะว่ามันบ่ถือหมอกแล้วก็บ่มีเชื้อรา
ครับบ่มีโอ้ไพ่
นกเขาสิรับประทานหรือว่านกเขาถึงว่าคนกินก็ได้แล้วนกเขากินลงไปมันจะบ่เป็นอันตราย
อืมครับผม
เนาะสำหรับผู้
นี่ครับ
ชมรมนกเขาที่ชอบเลี้ยงนก้มันจะไป
โอ ครับ มื้อนี้ก็ถือว่าได้ความรู้หลายเลยครับพี่น้องได้ดินซีอย่าง
ครับครับ คือว่าอืมพอพอกินกับมีอย่างดีๆก็อยากมาแนะนำให้
ครับ อันนี้คือสูตรของ
คนคนหักคนหักนกเขาคือ้กันเนาะคนรักนกเขา
โอ ครับ บ่มีผลเนาะพ่อเนาะ
บ่
นกเขากินบ่เป็นอันตราย
บ่บ่มีอันตราย
ตัวใดขึ้นก็คือขึ้นเลย
ครับ
นี่ต้องไปลองเบิ่งครับพี่น้อง
ได้กิน กินได้ทั้งนก
อันนี้มันแล้วแต่
นกเก่านกใหม่กินได้ทั้งนกเก่านกใหม่
มันแล้วแต่ความเชื่อแต่ละคนคือเก่าครับเพราะว่าตาตามตามที่ผมเชื่อมาหนึ่งละคือนกแถวบ้านเฮามันกินดินมันกินดินอยู่แล้ว
อืม อืมนกอีสานบ้านเฮามันกินดิน
ดินมันกินประจำอยู่แล้วคือ
กินประจำ
เขาเจ้าจะบ่เขาสิบ่ได้กินหัวอาหารเนาะพ่อเนาะ
อ่า
สิมีข้าวเปียกเป็นที่สองอาหารที่สามของเขาก็คือหัวมันนี่เขาสิกินแค่สามอย่างนี่ครับนก
อ่า อ่า กินแค่สามอย่าง แล้วก็
เขาเอามาเลี้ยงก็คือนกมันสิเปลี่ยนเขาเป็นเป็นหัวอาหารซื่อๆเออ
จ้า คือว่า คือว่าเหยียดทุ่งนานี้หมายถึงว่าท้ายท้อง
อืมครับ
เรากินแล้วนี่มันจะท้ายท้องดีมันจะ
พยาธิที่บ่มีเนาะพ่อเนาะ
ท้ายง่าย ฮะ
พยาธิบ่มี
บ่มี
โอ้
บ่ว่าจำเป็นที่ว่าจะซื้อ อัน อันยาตลาดมาท้ายท้องเลย
คันเขา
ถ้าได้กินได้กินมื้อนี้แล้วน่ะ
โอ้พยาธิเขาจะออกตายเองอ๋อกับประมาณ
เออเออเออ แล้วมันต้องฆ่าพยาธิ
ครับ
ถึงมีพยาธิมันจะออกให้เราเห็นน้อยลงมา
อืมครับ
นกเนี่ยมันมีพยาธิดิพยาธิตัวจริง
ครับ ครับ
อืมตัวไหนมันที่ว่ามันมีพยาธิเวลามันทายเนี่ยมันจะเบ่งเบ่งแล้วมันจะมีพยาธิน้อยลงมา
โอ้
พอเขาเห็นปั๊บนี่เขาต้องเขาต้องซอยมัน
ครับ
พอเห็นปั๊บเขาต้องซอยมันพยายามจับมันแล้วมาคอยจับแล้วก็คอยดึงฮีดออกน้อยๆฮีดออกฮีดออกฮีดออก
อืม ครับ
หลุดปัดออก บัดนี้มันมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นพยาธิมันถ้าพยาธิตัวนั้นออกแล้วนกต่อเขาที่หาวดงเลยถ้าเป็นนกต่อเป็นพยาธิต่อไป
ครับ โอ้ ครับ
เออ ไม่ต้องใส่แนวอื่นเนาะ
ครับก็ มื้อนี้ก็ถือว่าได้ อีกสูตรหนึ่งแล้วเนาะพ่อสูตรหนึ่ง
ครับครับ
เป็นความรู้
ครับก็คือว่า
สี่อย่างครับมื้อนี้ได้สี่อย่างก็สิเอาไปลองเบิ่งล่ะพี่น้องก็ไปลองใส่เบิ่งครับก็
จ้ะคือว่า คือว่า เออไปลองเบิ้งพี่น้องไปลองใส่เบิ้ง
พี่น้องก็ลองเฮ็ดเบิ่งก็ได้ครับเดี๋ยวคันผู้ใดบ่กล้าเฮ็ดนำก็เดี๋ยวผมลองก่อนอยู่แล้วเพราะว่า
อืม
คันผู้ที่เพิ่นบ่เชื่อดอกเนาะพ่อเนาะเดี๋ยวสิลองให้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวสิว่าโอ้ยจักหาหยังมาให้กันเบิ่งเนาะ
จ้า จ้าเออ เออ
บ่เชื่อดอกเออผู้ลางคนนะบ่เชื่อบ่บ่ว่ากันครับเพราะว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอยู่เลยเดี๋ยว
เออ เออ คนบุคคล
แต่ว่าสิ่งที่เอ่อเนี่ยครับคือนกมันกินได้เบิดอยู่แล้วล่ะผมผมก็เคยเอาให้นกกินอยู่แล้วแต่ว่า
คือคือว่า คือว่าสิ่งมูนี้ สิ่งมูนี้คือว่าพอถึงคือว่าเฮ็ดผ่านมาแล้วเนาะคือว่าเขาเลี้ยงมาแล้ว
อยากให้พี่น้องได้ อ่าคืออยากให้ อยากให้พี่น้องชมรมนกเขาผู้มักนกเขาเลี้ยงการเลี้ยงนกเขาต่อนกเขา
เออชมรมนกเขาผู้มักนกเขาเลี้ยงกันเออนกแล้วนกเป็นหยังเขาบ่ห่าวเลยว่าลองเฮ็ดมูนี้ให้มันกินลองเบิ่ง
ให้เพิ่น อืมลองเบิ่งครับพี่น้องนกผู้ใดที่ว่าเลี้ยงบ่ขึ้นเลี้ยงบ่บ่เห่า
เออ เออ คือว่ามันเคยเป็นนกตัวมาก่อนว่ามันเป็นหยังมันลองเออบ่บ่บ่เสียหาย
ลองเบิ่งบ่เสียหายเนาะพ่อเนาะ เออมันบ่เสียหายครับพี่น้องลองเบิ่งคันสูตรนี้บ่ได้ก็สิหาสูตรใหม่มาให้พี่น้องเบิ่งเอาครับ
บ่เสียหายเออลองเบิ่ง เออ เออถ้าสูตรนี้บ่ได้ก็สิ
ก็
เกี่ยวสูตรใหม่มันมีอีกหลายสูตรอยู่
ครับมื้อนี้ก็ถือว่า
เออมีหลายสูตร
ได้ความรู้มากๆเลยครับมื้อนี้
เอออันนี้สูตรต้นๆอันนี้สูตรต้นๆคือว่าอีสานบ้านเฮา
ครับ เอาครับพี่น้อง
สูตรต้นๆที่ว่าผู้เฒ่าผู้แก่มัน ผู้เฒ่าผู้แก่มันสอนไว้ตั้งแต่สมัยห้าสิบปีขึ้นหลังก็ว่าได้เดี๋ยวนี้พ่อจิมใกล้สิหกสิบแล้ว
โอ้ครับ อืมครับ
เพิ่นสอนมาไว้ตั้งแต่อายุสิบสี่ปีสิบห้าปีเพิ่นสอนไว้สูตรนี้เนาะ
ครับ ครับนี่แหละครับก็
สอนมาไว้ นี่สูตร
เอาครับผมกับพี่น้องครับประมาณนี้แหละครับก็มื้อนี้ก็ถือว่าได้ ความรู้ โอ้ยหลายครับหลายหลายเรื่องหลายอย่างอยู่ละแล้วก็เป็นสูตรใหม่ๆนะครับอันใดบ่เคยลองก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องที่ว่านกผู้ใดบ่ทันขึ้นบ่ทันคึกแต่ว่าส่วนตัวผมก็ลองแล้วล่ะครับอันสิ่งที่ว่าพ่อเตรียมให้คือผมให้นกเจ้าของกินก่อนแล้วล่ะก็สิมาถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งก็มันแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลครับก็ผู้ใดบ่เชื่อก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องมันก็แล้วแต่คนมักไผมักมันคือเก่าล่ะครับเอามื้อนี้ก็คลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้เฮ็ดคลิปด้วยครับมื้อนี้กับคุณพ่อจิมเอาขอลาไปก่อนคุณพ่อสวัสดีครับ
อ่า สวัสดีครับ